สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Double Chocolate Chip Cupcake ค่ะ มันจะเป็นคัพเค้กเนื้อคล้ายๆ butter cupcake ค่ะ แต่ว่าเราจะใส่เป็นช็อกโกแลตลงไปสองอย่าง จะมี white choc กับมี dark choc ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่า ดับเบิ้ลช็อกโกแลตคัพเค้กเนี่ยค่ะ จะมีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มดูตัวส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ส่วนผสมจะดีจะแบ่งแยกเป็นสองฝั่งค่ะ เป็นฝั่งของเนื้อเค้ก แล้วก็เป็นฝั่งของท็อปปิ้งค่ะ เรามาเริ่มดูที่เนื้อเค้กกันก่อนเลย เนื้อเค้กเราจะมีไข่ที่อุณหภูมิห้องค่ะ อันนี้เป็นแป้งเค้กค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่ง มีเนยละลายอุณหภูมิห้องค่ะ อันนี้ละลายไว้อุณหภูมิห้องแล้ว แล้วก็มีอันนี้เป็น white choc ค่ะ หั่นเต๋าเอาไว้ แล้วก็อันนี้เป็น dark choc หั่นเต๋าเอาไว้เหมือนกันค่ะ มีผงฟู แล้วก็วันนี้จะดีใส่กลิ่นวานิลาสองชนิดเลยค่ะ เป็นวานิลากลิ่นที่เป็นแบบธรรมดากลิ่นวานิลากับเป็นกลิ่นวานิลา butter ค่ะ โอเค เรามาดูส่วนท็อปปิ้งกันเลย ส่วนท็อปปิ้งจะมีเป็นไอซิ่งค่ะ อันนี้เป็น โอริโอค่ะ แล้วก็มีเนยด้วย เป็นเนยอุณหภูมิห้องเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรื่องอัตราส่วนพวกนี้ค่ะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ แล้วก็ไปติดตามชมกันเลยว่าเราทำกันยังไงค่ะ ดับเบิ้ลช็อกโกแลตคัพเค้กค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มตีตัวเนื้อเค้กกันก่อนเลยค่ะ จะดีวันนี้จะใช้แค่ตัวตะกร้าตีค่ะ แล้วก็ตัวชามธรรมดาเราจะไม่ใช้เครื่องกันค่ะ เราก็จะมีจากเนยละลายอุณหภูมิห้องละลายไปเรียบร้อยแล้ว ลงชามไปเลย เอาให้เกลี้ยง อืม ใส่เนยไปอันดับแรกค่ะ แล้วก็คนๆแค่พอเขาแตกแตกตัวค่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมที่สองที่จะใส่ลงไปค่ะ เป็นน้ำตาลไอซิ่ง พร้อมกันทีเดียวเลย แล้วก็ช่วงเริ่มแรกค่ะ ก็เหมือนกับเราใช้เครื่องค่ะ ต้องเป็น speed ต่ำ แล้วก็ไป speed แรง แต่นี่ก็เป็นจะดีทำเองก็เป็นคนเบาๆก่อน เพราะว่าไอซิ่งมันจะฟุ้งออกมา ปึ๊บ พอเริ่มหายฟุ้งแล้วก็เป็นคน speed แรง เนี่ยค่ะ จะดีจะถนัดทำขนมถ้าเป็นอัตราส่วนน้อยๆอะค่ะ ใช้มือจะสะดวกกว่าใช้เครื่องไม่ค่อยสะดวก เนี่ยค่ะ นิดเดียวเลยค่ะ ถ้าเนยเป็นอุณหภูมิห้องจริงนะคะ ที่แบบคนนิดเดียวก็ละลาย แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งลงไปแค่นิดเดียวเขาก็จะเข้ากัน แล้วก็ดูขาวกว่าเนยปกติละ แล้วก็คนไป นิดเดียวเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเข้าที่ละได้ละ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลย ขอลงล่างหน่อย ใส่ไข่ลงไปเลยอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเริ่มหัดทำหรืออะไรเงี้ย ค่อยๆแบ่งเป็นส่วนๆ เพราะว่าการที่เราใส่ไข่ลงไปทีเดียวเลย มันจะคนเข้ากันยาก มันจะแยกตัวออกจากกัน อันนี้ถ้ามีสามฟอง แล้วก็ใส่ลงไปทีละฟอง แล้วก็ตี นะคะ เห็นว่าการคนครั้งแรกปุ๊บ ลงไปเนี้ย ไข่มันจะเป็นเนยกับตัว นี่เนยมันจะเป็นเนยไข่เป็นไข่เห็นเลยว่ามันแยกจากกัน ถ้าลงไปทีเดียวเนี่ย แยกแน่เลยคนยาก ยิ่งถ้าอุณหภูมิเขาไม่เหมือนกัน เนยเย็นไข่ร้อน เนยร้อนไข่เย็น แยกชั้นแน่นอน เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย นิดเดียวเขาเข้ากันแล้ว เพราะว่าทุกอย่างเป็นอุณหภูมิห้อง แยกเป็นสามทีลงไป เนี่ยค่ะ เข้ากันรอบที่สองแล้วก็รอบสุดท้ายลงไปเลย ปัญหาของการทำขนมเค้กก็คือเนี่ยแหละค่ะเนยกับไข่มันแยกชั้นกัน ถ้าทำตาม step ที่จาดีบอกไปก็จะสบายมากเรียบร้อย ไม่ต้องใช้สารที่แบบว่ามันจะมีสารที่ทำให้ผสมกันดีขึ้นไข่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำตาม step นะ ไม่มีปัญหาเลย เรียบร้อย ให้ดูว่า เนื้อมันไม่แยกชั้นกัน ไม่แยกไข่แยกเนย เข้ากันเป็นเนื้อเดียว เรียบร้อยแล้ว เมื่อทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียว เราก็จะมาใส่ตัวส่วนผสมของของแห้งๆของเรา มีสองอย่างก็คือมีแป้งเค้กกับมีผงฟู แต่ตัวนี้จะต้องร่อนใส่ลงไป จะร่อนเตรียมทิ้งไว้เลยหรือค่อยๆร่อนลงไปก็ได้ ผงฟูกับแป้ง อันนี้คือผงฟูกับแป้งลงไปในอันเดียวกันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆตักลงมาใส่เขา ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆร่อนแล้วก็ตีตีตีลงไป เนี่ยค่ะ ร่อนร่อนร่อนลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ปึ๊บ ทำอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆสักสองครั้งแป้งก็หมดแล้วเพราะว่านี้ ทำออกมาได้สักสิบเอ็ดชิ้นสิบสองชิ้น คนให้เข้ากัน นะคะเดี๋ยวก็ทำซ้ำอย่างนี้อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอแป้งผสมเข้ากันมาเรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรกันต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากเมื่อกี้ค่ะแป้งใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วคนเข้ากันเรียบร้อยแบ่งเป็น สองถึงสาม ครั้งในการลงไปอะค่ะ ปึ๊บให้ดูค่ะว่าเนื้อมันเป็น เข้ากันดีมากเหมือนใช้เครื่องเลยถ้าทำถูก ตามคิวของมันแล้วก็พอสุดท้ายขอเพิ่มกลิ่นนิดนึงวันนี้มีสองอย่างก็คือเป็นวานิลา butter ที่บอกไปเป็นตัวนี้วานิลา butter กับเป็นตัวนี้เป็นกลิ่นวานิลาธรรมดา ใส่ลงไปสองอย่างเลยเพราะว่าเนื้อวันนี้เนื้อของเราจะเป็นคล้ายๆเนื้อ butter cake แล้วก็อันนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน นิดเดียวเลยสุดท้ายแค่แบบกลิ่น หอมขึ้นมาทันทีค่ะ เนี่ยค่ะนิดเดียวเลยเข้ากันเรียบร้อยแล้วพอหลังจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่ใช้ตะกร้อแล้วค่ะ โอเคเอาให้เขาออกหมดแล้วก็เราจะเปลี่ยนเป็นเราใช้ไม้พายแทนเป็นวันนี้ใช้พายยางค่ะ เราจะใส่ไวท์ช็อกโกแลตเข้าไปครึ่งหนึ่งลงไปในเนื้อเพราะว่าตอนเราทานเนี่ยจะได้เนื้อของ white choc ลงไปในเนื้อเลย แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ใส่โรยหน้า กับตรงนี้เป็น dark choc หั่นเต๋าอะค่ะ ประมาณเท่านี้เซนคูณเซนให้มันใหญ่หน่อยอะค่ะดู กินแล้วแบบเป็นเออได้ช็อกโกแลตจริงๆแล้วก็เก็บไว้อีกครึ่งหนึ่งพักเขาไว้ก่อนนี้ก็ คนเหมือนแบบพับโฟลธรรมดา พับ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 ลงไป ให้เนื้อช็อกโกแลตทั้งสองชนิดอะค่ะ เข้ากัน เรียบร้อยแล้วเข้ากันแล้วเดี๋ยวเรามาถึงวิธีการตักขึ้นรูปแล้วว่าเราจะใส่คัพเค้กเราจะขึ้นรูปมันยังไงดีคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเค ค่ะเรียบร้อยแล้วเนื้อตัวเค้กของเราเมื่อกี้ที่เข้ากันเรียบร้อยแล้วเราโฟมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเรามาวันนี้ใช้สกู๊ปค่ะเนี่ยค่ะที่ตักไอติมเราใช้เป็นไซส์ กลาง แล้วก็ มีถ้วยคัพเค้กอันนี้เป็นถ้วยคัพเค้กไซส์มาตรฐานนะคะ นี่ให้ดูมันอันนี้คือเป็นถ้วยกระดาษที่ไม่สามารถขึ้นรูปได้เองถ้าเราตักใส่เข้าเตาอบอันนี้มันจะบานออกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่ง แม่พิมพ์ตัวนี้หน่อยแม่พิมพ์คัพเค้กอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะอันนี้ก็เป็นกระดาษธรรมดาที่ไว้ใส่คัพเค้กจะดีใช้สีน้ำตาลค่ะวันนี้แล้วก็ ทำให้ดู ที่เมื่อกี้ว่าทำไมเราถึงใส่ ตัวเนื้อช็อกโกแลตกับ white chocolate เข้าไปข้างในด้วยเพราะว่าตอนเราชิมเนี่ยค่ะตอนเราทานเนี่ยมันจะได้เนื้อทุกที่เลยแล้วก็สกู๊ปใส่ไปป๊อกๆลงไป ตักใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งสกู๊ปก็พอ ลงไปป๊อกๆลงไป ปึ๊บ เดี๋ยวจะดีดูวิธีการแต่งหน้าทำสักครึ่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งหน้ายังไงตอนตักอะค่ะ ให้รู้สึกถึงว่าเรามีเนื้อเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยนะคะเพราะตอนตักเราจะสัมผัสได้ตัวเหล็กเนี่ยมันจะโดนกับตัว white chocolate กับตัว dark chocolate ของเรา เอาให้ทุกชิ้นมันมีไส้อยู่ข้างในอะค่ะ โอเคเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจะดีค่อยทำต่อเนาะเรามาดูวิธีการแต่งหน้ากันก่อนว่าเราแต่งหน้าตัวนี้ให้มันสวยๆได้ยังไงก็คือเมื่อกี้เรามีอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือไว้มีช็อกโกแลตกับ white เราก็ใส่เข้าไปเลย อย่างนี้ดีอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นทั่วๆปึ๊บ อย่างนี้ดีกว่า นี่เราก็จะใส่ สีดำ dark choc ลงไปเลยข้างบน คือได้เต็มๆแน่นอนทุกชิ้น ให้ทุกชิ้นเท่ากันจะสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็มีไว้ด้วย อืมเนี่ยค่ะก็ใส่อย่างนี้ไปทั้งหมดเลยคือเราจะได้ทั้งเนื้อด้านในแล้วก็ได้ความสวยงามด้านหน้าด้วย สามชิ้น แล้วก็สีดำที่เราเรียกว่าดับเบิ้ลช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะมันมีสองอย่างมี white กับ dark นี้ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวจะดีจะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแต่ว่าเรามาดูอุณหภูมิตัวนี้กันอุณหภูมิตัวนี้เข้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะไฟใช้ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็คัพเค้กค่ะถ้วยแค่นี้ ยี่สิบห้า นาทีก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าเราสามารถถ้าไม่ชัวร์เนี่ยใช้ไม้ test จิ้มสุกได้จิ้มลงไปเอาขึ้นมาดูว่ามันไม่มี ไม่มีเป็นเละๆติดขึ้นมาค่ะมันก็จะสุกเรียบร้อยผิวหน้าก็ลองดูเพิ่มเวลา สองถึงสาม นาทีได้ค่ะถ้าชอบผิวหน้าที่ค่อนข้างสีเข้มๆหน่อยเป็นสีเกรียมๆหน่อยก็ลองดูกันละกันแล้วก็เดี๋ยวจะดีจะเข้าเตาแล้วเดี๋ยวอีก ยี่สิบห้า นาทีมาเจอกันค่ะ ขอทำอันนี้ต่อกันด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือจัดไว้เสร็จแล้ว สาม ห้า หก เก้า สิบ ได้สิบชิ้นค่ะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด ชิ้นนี่แหละ แล้วแต่ว่าเราใส่อะไรใหญ่แค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเตาอบกัน ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวอีก ยี่สิบห้า นาทีออกมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เข้าเตาอบไปค่ะ ช่วงเวลาที่เราว่าเราจะมาทำตัวท็อปปิ้งไอซิ่งกันค่ะ ตัวนี้ท็อปปิ้งไอซิ่งเราจะใส่โอริโอด้วย แล้วก็ รอตัวนั้นเนาะ เรามาทำตัวนี้ค่ะ เวลาจะได้เสร็จๆไปพร้อมกัน ขนม แล้วก็ เนยที่อุณหภูมิห้องนิดนึงนะคะ มันจะได้ผสมกันง่ายนิดนึง ปึ๊บ อันนี้จะเย็นกว่าห้องนิดนึง จะโดนจับได้ อืม แล้วก็หลังจากที่เราใส่เนยเสร็จปุ๊บ เราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งเข้าไปพร้อมกันเลย โอเค แล้วก็ ช่วงระหว่างนี้ขอพักอันนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาเริ่มทำตัวโอริโอกันก่อน เราจะได้เอามาผสมคนลงมาทีเดียวเลย ตัวนี้เนยกับไอซิ่งพักไว้ก่อน มาดูตัวโอริโอค่ะ โอริโอนี่ก็จะมีตัวครีมอยู่ข้างในค่ะ ไม่ต้องแกะออก ไม่ต้องอะไรเลย เราใช้ทั้งหมดนี่เลยค่ะ เราก็จะมีการบดบดบดมันด้วยการใส่ถุงพลาสติก ถุงร้อนที่บ้านนะคะ ก็ใส่ไปทั้งหมดเลย เกือบหมดดีกว่า จะบีบยาก แล้วเราก็บี้เลย บดบดบดในถุงอะค่ะ หรือจะใช้เครื่องปั่นครกตำก็ได้ แล้วแต่ความถนัด มันชื่อคัพเค้กเป็นดับเบิลช็อกโกแลตเนาะ ก็มีท็อปปิ้งที่เป็นช็อกโกแลตนิดนึง บีบีบีเขา ตัวครีมข้างในอะค่ะ มันจะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วย แต่จะดีจำบดไปหมดนี่กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าบดออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าความละเอียดเราเอาแค่ไหนกันเนาะ ขอบดไปก่อน ค่ะ บดเมื่อกี้ค่ะ ก็บดไปเรื่อยๆ มาดูความละเอียดกัน หรือว่าเมื่อกี้ค่ะ ใช้มือบี้บี้บี้ไปปุ๊บ มันจะยาก เราใช้นี่ช่วยด้วยก็ได้ค่ะ มีอะไรอยู่ใกล้ๆมือก็ใช้อันนั้นนะคะ บดบดบี้บี้เข้าไป ความละเอียดประมาณนี้ค่ะ จะเทออกมาให้ดู ที่แบ่งเป็นบดสองรอบ โอเค เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวครีมเมื่อกี้ที่เราผสมกันค้างเอาไว้ นี่จะดีคนๆไปอีกนิดนึงเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้เขาเข้ากันตัวไอซิ่งกับตัวเนย ตอนนี้คือเป็นอุณหภูมิห้องจริงๆแล้วมันจะเข้ากันได้ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะให้หยาบถึงแค่ระดับหนึ่งธรรมดาก็พอ แค่นี้ค่ะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุด ถ้ามันใหญ่มากแล้วเดี๋ยวมันจะบีบออกจากหัวบีบไม่ได้ แล้วเดี๋ยวจะ เป็นเรื่องใหญ่ติดอยู่ในหัวบีบ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน ดูสีว่าสีสวยพอที่เราชอบหรือยัง หรือว่าเราชอบที่มันมีน้ำตาลน้ำตาลมากกว่านี้ โอเค จะดีขออีกนิดนึงดีกว่า เป็นดับเบิ้ลช็อกโกแลตทั้งที่ต้องใส่ให้สะใจ แล้วเดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้โรยหน้าข้างบนด้วย โอเค ตัวท็อปปิ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ให้ดูว่ามันขึ้นรูปได้ แล้วเดี๋ยวเรารอของในเตาออกมานิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวออกมาพักให้เขาเย็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบีบกันว่าคัพเค้กตัวดับเบิ้ลช็อกโกแลตตัวนี้ค่ะ บีบกันยังไง ค่ะ เมื่อกี้ก็ทำกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ก็คือพักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว ก็คือเอามาพักบนตะแกรงให้มันเย็นนะคะ มันจะได้ไม่มีเป็นไอไอน้ำเหงื่อออกอยู่ที่ก้นหรือว่าอยู่ตรงไหนของขนม ก็พักทิ้งไว้ให้เย็น พอเย็นปุ๊บ ตัวนี้ก็คือท็อปปิ้งที่เราทำไว้ค่ะ ก็จะมีสีสีของโอริโอ อยากได้สีเข้มก็เพิ่มโอริโอเข้าไปอีกก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ เราใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะดีใช้เป็นหัวจีบค่ะ เบอร์ไซส์ใหญ่นิดนึง เพราะว่าที่บอกไปว่าโอริโอ ถ้าสมมติว่าเราบดไม่ละเอียดมากอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหัวจีบเป็นไซส์เล็กมันจะบีบไม่ออกแล้วหัวตัน มันจะเป็นปัญหาใหญ่มาก ก็คือพร้อมแล้วเรามาแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงจานกัน อืม ฟลึบ ให้ดูก่อน นี่ที่เราใส่ไปว่าเรามีช็อกโกแลตอะไรอยู่ด้านบน วางไว้ด้านบนมันจะสวยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมองเห็นว่าด้านบนเรามีช็อกโกแลตทั้งเป็น white choc dark choc ทั้งคู่เลย แล้วก็ข้างในก็มีไส้ด้วย สวยๆเนาะ อืม แล้วก็บีบๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเป็นครีมเยอะครีมน้อยก็ลองบีบๆดู โอเค ก็บีบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค แล้วเดี๋ยวจะดีจะจัดก็ใส่จาน ทำไว้สามชิ้น อืม ฟึบ ด้านไหนดี มุมไหนสวย มุมนี้ แล้วก็โอริโอค่ะ ใส่เป็นทั้งชิ้น เป็นครึ่งชิ้นก็แล้วแต่เราหั่นเอา ใส่เป็นครึ่งชิ้นละกัน สวยไหม เอาให้เหมือนกันเลยนะ สามชิ้นเป็นฝาแฝด เป็นแฝดสาม แล้วก็โรยเป็นผงโอริโอที่เราเหลือไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายด้วยเป็นเกล็ดน้ำตาลที่จะดีเตรียมมา เป็นสีเงินเงินจะได้มีความเป็นแบบวิ้งวิ้งสีเงินเงินนิดนึง ได้ดูน่าสนใจกับตัวขนมมากขึ้นเนาะ อุ๊ย โอเค เราก็มาใส่จานกัน โอเค จัดเสิร์ฟเป็นสามชิ้นนะคะวันนี้ หรือว่าถ้าใครเป็นปาร์ตี้แก๊งใหญ่ก็จะจัดเสิร์ฟมากกว่าสามชิ้นได้ โอเค แล้วก็โรยเป็นผงโอริโออยู่ตรงจานนิดนึง จะให้ดูเป็นแบบว่าโอริโอสวยๆ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ปาร์ตี้เก๋มาก สำหรับอัตราส่วนตัวนี้นะคะ เป็น ดับเบิ้ลช็อกโกแลตคัพเค้ก ค่ะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้คนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หรือว่า Little Sweet โทรมาได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ